ตาเอ๋
นั่นน่ะอ่า จม
ตาเอ๋
จมเบ็ดเลยอะ
<laughs> ฮะ
จมเบ็ดเลย
โดนเบ็ดเกี่ยวปากโอ้โหไหนดูสิ
เกาะอยู่ตรงไหน
เนี่ย สายสายเบ็ดยังคล้องคอ <laughs> ใช่ไหม พี่แอน สายเบ็ดคล้องคอด้วยใช่เปล่า โอ้โห
ขาดเขาตัดไป
นี่ยังไม่ได้ไปใกล้มันเลยเนี่ย
ดูมึนมึนจริงๆเลยอ่ะ ไหนดูสิ พี่แอน <laughs> โอ้ยตายแล้ว ไหนไหนดูตรงปากสิลูก
ดูที่มันเกาะอยู่ตรงไหนเอ้า
อือ
มาถึงยังไม่ได้
ตรงมุมปากเลย
มันก็เจ็บแล้วเจ็บเจ็บก็ทนเนาะปากไม่ได้
เนี่ย โอ้ ร้องงิ่งงิ่งงิ่งเลย
ทรมานเหมือนกันนะ
ฮะเธอ มึนจังเลย ลูกยายแอน <laughs> เออ
แล้วรถจะเหยียบ
แล้วกินอะไรไปกินเบ็ด
ที่อนามัยทำได้ไหม
โอ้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  นั่นน่ะนั่นน่ะดูดูดู
ที่อนามัยเนี่ยทำได้ไหม
โอ้ยพี่แอนมันอันใหญ่อยู่นะ ไหนลูก อือหือ ตายแล้ว
เออ
หลวงพ่อ หลวงพ่อจะจับให้เอา
เออสงสารมัน
สงสารมันเนาะ โอ้โอ้กระโดดหนี กระโดดหนีหลวงพ่อไหนดูสิ
เฮ้ยออกแล้วเนี่ยพี่ทุม
ไม่ออกหรอก
ไม่ออกค่ะมันมัน โอ้ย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 หลวงพ่อ โอ้ยมันติดลิ้นด้วยอะ
ใส่
มันคงติดลิ้นน่ะหลวงพ่อ
มันออกแล้วจะออกป่ะ
โอ้ย ไหนลูก
ไปไปหาหมอ
ฮะจะไปเหรอคะ <laughs> จะเอาไปแล้วใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ไปไหนลำละ
ไปไปร้านปศุสัตว์นะ
ที่ลำลาย
อ่า
ไป
โอ้โหไปไปไปหาหมอแล้ว
เออ
<laughs> คุณตา เอาเราลวดลวดติดคอไปด้วยนะตา
มัดไว้
<laughs> ไหนดูสิ เฮ้ย ไป มีลวดติดคอไปด้วยอ่ะ
มัดมันไว้
อ๋อ
กัดเชือก
ไปไปไปหายไวๆเด้อ
เราก็สงสารมัน
<laughs> อ๋อสงสารมัน <laughs> โอ้ยเนาะ ไปแล้ว <laughs> หลวงตา หลวงตามานั่งดู เออ ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยรถรถรถ รถมารถมา เอาแล้วก็จะไปซื้อนมแล้วก็วิ่งข้ามถนนมาทำไมเนี่ย <laughs> ก็ไม่เป็นไรหรอก ข้ามก็ข้ามแล้วขี้เกียจกลับไปอีก อุ้ย สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> เออมาสวัสดีตอนท้ายนะคะ อืม สงสารหมาน้อยเนาะ เขาโดนเบ็ดเกาะนะคะ เมื่อกี้เบ็ดเกาะปาก ตะกะจัด <laughs> ไปกินอะไรก็ไม่รู้ในถังขยะนะมั้ง แล้วก็เขาแขวนเบ็ดไว้ตรงนั้น โอ้ยมันขึ้นไปกินอะ กินเบ็ดเฉยเลย แล้วเบ็ดก็คงจะแบบติดลิ้นอะ แล้วเมื่อกี้ <laughs> มันพยายามที่จะคายก็คายไม่ออกนะคะ ก็เลยคุณตา แล้วก็น่าจะลูกสาวพากัน เอาน้องหมาเนี่ย ไปที่ร้านบ้านรักสัตว์ อืม เป็นคลินิก อุ้ยเนาะ อันตรายนะคะ ถ้ามีเบ็ดแบบนี้เนาะ แขวนไว้เนี่ยหมาน้อยเต็มบ้านเลย บ้านเจแอนนะคะ <laughs> โอเคทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ไปเยี่ยมใครก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย